เรื่องราว 18 บทความ แต่ว่าอ่านเป็นบางตอนให้ฟังก่อนนะคะ บทท่องสั่งจิตผลิตเงินแบบง่ายๆ สบายๆนี้นะคะณชาตั้งใจอยากที่จะทำมาเพื่อให้ทุกคนประทับลงลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึกค่ะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกนะคะ เขาแยกแยะไม่เป็นค่ะ เขารับสารที่เราสั่งลงไปแล้วเขาก็ส่งออกไปนะคะ หาผู้คนหาโอกาสหรือหาสิ่งดีๆมาให้กับเราที่เราสั่งเขาลงไปค่ะ แล้วก็บทประทับจิตนี้นะคะ เขาจะสร้างเงินให้ตัวเรา ให้เราใส่ความรู้สึกลงไปในการท่องนะคะ เช่น บทนะคะ ข้อความที่ 1 ฉันชอบความคิดที่ว่าเงินมีอยู่มากมายสำหรับฉันดังอากาศหายใจนะคะ แล้วก็บทสุดท้ายลงท้ายคำว่า money ที่รักค่ะ ใครที่อยากที่จะได้บทท่องสั่งจิตผลิตเงินแบบง่ายๆ สบายๆ ในราคา 188 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ก็แอดไลน์มาหาณชาได้นะคะ แล้วก็ลองเอาไปท่องดูนะคะ การเงินดีขึ้นค่ะ